บอกได้คำเดียวว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ มีงบไม่ถึง 400,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของ Honda Accord คันนี้ไปได้เลยค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะสำหรับใครที่มองหารถคุณภาพดีราคาถูกค่ะ วันนี้เรามี Honda Accord นะคะ มานำเสนอกันในราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับ Honda Accord ในวันนี้นะคะ ที่จะนำเสนอกันเป็นรุ่นปี 2013 นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรค่ะ และที่สำคัญสวยทั้งภายนอกและภายในค่ะ ภายนอกนะคะเป็นสีดำแบบนี้เลย ให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับภายในสีเบจค่ะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ขนาด 17 นิ้วนั่นเองค่ะ และที่สำคัญชอบมากๆเลย ภายในสวยสุดๆนะคะ ด้วยเบาะสีเบจค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหราเป็นผู้รักมากดี มีชาติตระกูลมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะมาพร้อมกับเบาะสีเบจแบบนี้และภายในของ Honda Accord นะคะ ก็กว้างขวางนั่งสบายแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ กับการตกแต่งภายในของรถคันนี้ค่ะ ด้วยแผงคอนโซลนะคะ ที่ตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้ และรวมไปถึงหน้าจอแบบกว้างๆเลยนะคะ พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานได้สะดวกมากๆค่ะ พร้อมเกียร์อัตโนมัติด้วย ด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็สามารถที่จะใส่สิ่งของได้อย่างจุใจไปเลย ยังไงอย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจมาดูกันได้ที่ BIGAPPLE CAR ค่ะ